สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ จะมาขอเพิ่มเติมนะครับ การจัดทำประตูรั้วนะครับ ครับตอนนี้มาดูอันนี้เป็นรั้วรางรางวิ่งนะครับ ประตูรั้วรางวิ่ง ก็เวลาจะเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็ใส ตามรางนะครับ อันนี้ก็โอกาสจะ พังคลืนลงมามันก็จะยากหน่อย แล้วก็ มันประหยัดในการเก็บตัวบานประตูนะครับ นะครับนี่คือบานรางวิ่งนะครับ ก็ ก่อสร้างกันยาวนะครับ ตอนนี้ก็ รายงานหลายๆตอนให้ทุกท่านแล้วนะครับ แล้วก็มีประตูลับนะครับ เมื่อเราล็อกประตูใหญ่แล้วจะมีประตูเล็กอยู่ครับ เมื่อล็อกประตูแล้วจะมีประตูเล็ก นะครับ ไว้สำหรับเปิดปิดอีกรอบหนึ่ง ในช่องนี้นะครับ ครับมาดูบรรยากาศของความร่มรื่นนะครับ หลังจากทำรั้วแล้ว ส่วนอาคารด้านในก็ รับสีสันดูทำให้สดชื่น น่าอยู่น่าพักอาศัยนะครับ ครับก็ถ้าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างก็ต้องทาสีใหม่ให้ เสมอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีทุกท่านไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืม กดคลิกคำว่าติดตามด้านล่างนะครับ ตัวสีแดงๆ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ